สวัสดีครับ พบกับช่อง MoMay on tour นะครับ วันนี้จะพามา สูบสูบลมแบบโยกนะครับ ว่าจะสูบได้หรือเปล่านะครับ จะสูบสัก สี่สิบ ปอนด์นะครับ ลองไปชมกันว่าจะสูบได้หรือไม่นะครับ ใช้สูบเป็นแบบนี้นะครับ แบบโยกเอานะครับ ก่อนไปชมคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
รอบหน้า พี พี มาถ้าเขาวงกตเป็นเบสแล้วเขาไปยิงปืนไปแล้วเจ็ดหมื่น จ้างตะกั่วแตนเออเพราะว่ากินตะปูตะปูมันมาแล้วเมื่อวานมันบอกว่ามันจะถอด จ้างตั๊กแตนวางให้เฉย วางวางกันล็อกให้เฉย
ก็สูบได้นะครับ ความรู้สึกเหมือนสูบ ล้อมอไซค์ครับ ก็ไม่ถือตึงมากนะครับ
เติมดิ
จะสูบสัก สี่สิบ ปอนด์นะครับ
ว้าวไม่ต้อง ไม่ต้องไปซีเรียสหรอกของที่อัพกันว้าวอ่ะทุกคนเป็นของเศษกาก นั่นแหละอัพขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแจกไปเลย เอามาดึงหินอัพทำแดงอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นเยอะกว่าอีก ไอ้พวกนี้มันเสียตาเลยอะพวกนี้ของมันว้าวเสียอะไร มันเป็นของเศษกากนั่นแหละรถอัพรถอัพเพื่อเพื่อจะแบบว่า เวลาเราถอดอัพเติมรันเติม ไอ้หลักๆเลยอ่ะพวกไอ้
นี่ครับ ตกลงได้นะครับ ประมาณ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ปอนด์นะครับ เดี๋ยวไปลองฝั่งนู้นบ้างนะครับ
เอาตังมาพวกเอาตังมาขายพวกคิวคุ้มกว่าใช่ปะล่ะ ถ้าเรายัดส้มเงี้ยได้ละสามหมื่นกว่าแล้วทำแดงก็เก้าหมื่นแล้ว
เดี๋ยวไปลองฝั่งนู้นนะครับ
ขอดอง คนเป็นพันก็อัพได้ถึงห้าหมื่นเอาไปเลย
ตอนแรกยางจะเป็นแบบนี้นะครับ
สามพันอัพได้ประมาณสามหมื่นแล้วขายขายสามพัน
ก็แบนๆนิดนึงนะครับ
เอาตังค์ ไม่ได้ทำมันทำมันทำใส่ตัวเองหมดเลย มันเอาง่ายๆคือมันไม่เหมือนกับเขาไง เขาเราทำเขาก็ต้องหาให้เจอใช่ไหม แต่มันมันทำมันหา
ตอนแรกประมาณ ประมาณ ยี่สิบ กว่าปอนด์ครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวจะ เราจะสูบไปจนถึง สี่สิบ นะครับ เพราะว่ารถไม่ค่อยได้ใช้งานครับ จอดเป็นส่วนมากนะครับ เดี๋ยวยางหน้ายางมันแก้มยางมันจะแตกนะครับ เราต้องสูบตึงๆไว้ก่อน ถ้าเราใช้งานถึงจะปล่อยลมออกนะครับ
เธอก็ดูเอาง่ายๆเธอก็เตรียมตัว มันมีเหมือนหอกระบี่ที่เหมือนเรามันเอาแต้มไปแลกอาวุธ ไปแลก โคเด็กบางทีก็มีโคเด็กมันขึ้นไปเยอะแยะโคเด็กไม่เก่ง มันลงแฟชั่นแต่ประกอบ มันเอาแต้มไปแลก เก้าก็ได้โคเด็ก มันหวังแค่ว่า เธอไม่สนใจกูยัดทุกอย่างมายัดทุกวันแต่ถามว่ากูยัดมาปุ๊บสู้ปีกไทยเขาไม่ได้สู้อะไรไม่ได้ แล้วมึงก็มาร้อง
ได้แล้วครับ ได้ประมาณ สี่สิบ นิดๆนะครับ
ก็โดนด่า
ชมคลิปเสร็จแล้วก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ